สวัสดีครับ ผมตัวจากทีมติดตั้งนะครับ วันนี้จะมาอธิบายวิธีการใช้งานเมนูสิทธิการใช้งานนะครับ เมนูนี้นะครับก็เราจะใช้เซตสิทธิ์นะครับ การใช้งานเพื่อใช้สำหรับ User Full Function นะครับ ซึ่งเมนูนี้มันจะใช้ร่วมกับเมนูรายชื่อผู้ใช้งานนะครับ จะใช้ร่วมกับเมนูนี้นะส่วนสิทธิการใช้งานเราก็จะสามารถเลือกเปลี่ยนได้ตรงนี้ วิธีการเซตนะครับ อันดับแรกก็ให้กดเพิ่มสิทธิการใช้งานนะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อสิทธิ์ ว่าเราต้องการเซตสิทธิ์ชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นผู้ดูแลระบบเลยกันนะครับ เสร็จแล้วก็ให้คลิกบันทึกนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องติ๊กเลือกอะไรนะครับ คลิกบันทึกไปก่อน โอเค หลังจากนั้นชื่อสิทธิ์ที่เราเซตไว้ครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ เราก็มาเซตได้เลยครับว่าสิทธิ์เนี้ยเราจะให้เขาทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็สามารถเซตได้ ส่วนหัวข้อไหนที่เป็นสิทธิ์พื้นฐานที่ทุกสิทธิ์สมควรจะต้องมีนะครับ ก็ให้สังเกตจาก default ของทางระบบนะครับ จะสังเกตเห็นว่า default ทางระบบผมเนี่ย สิทธิ์ดูรายการทั้งหมดต้องดูได้ทุกคนนะครับ ก็ติ๊กเลือกนะครับ สามารถเพิ่มแก้ไขเครื่องจักรได้ไหมนะครับ ในการเอาเครื่องจักรเข้าก็ติ๊กตรงนี้ ดูรายการเฉพาะแผนกตัวเองนะครับ เนี่ยเราก็เห็นพวกทรัพย์สินในพื้นที่ของตัวเองพวกนี้ครับ เราต้องการให้เขาทำอะไรได้บ้าง เราก็ติ๊กไปเลยนะครับ งานซ่อมนะครับ ก็สามารถติ๊กได้ว่าให้เขามอบหมายงานซ่อมได้ไหมนะครับ แล้วก็รับการแจ้งเตือนในสถานะต่างๆ เกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ ประเมินงานซ่อม อันนี้เป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกสิทธิ์จะต้องมีนะครับ ดูประวัติงานซ่อมอ่าสามารถดูได้ไหมนะครับ แก้ไขใบงานซ่อมต่างๆ หมวดต่อมาก็จะเป็นในหมวดของงานบำรุงรักษาหรืองาน พี เอ็ม งาน เอ เอ็ม นะครับ สามารถสร้างแก้ไข check sheet ได้หรือเปล่านะครับ สามารถลบ check sheet ได้ไหมอ่าสามารถแจกงานนะครับ ตั้งค่าแจกงาน พี เอ็ม แบบอัตโนมัติได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการให้เขาทำอะไร เราก็ติ๊กติ๊กติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ พวกหมวดอะไร แล้วก็สิทธิ์ผู้ดูแลระบบ สิทธิ์การดาวน์โหลดต่างๆนะครับ เมื่อเราเซตเสร็จนะครับ เราก็มากดบันทึกตรงนี้ในหน้ารายชื่อผู้ใช้งานนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ที่เราเซตตรงนี้ให้เราเลือกได้ แล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็จะเป็นการเซตสิทธิ์นะครับ เพื่อมาใช้กับ User Full Function ในหน้ารายชื่อผู้ใช้งานสำหรับเมนูตั้งค่าสิทธิ์การใช้งานก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ